สวัสดีจ้า มื้อนี้ Momay Farm ก็จะมาเว้าถึงที่ไปที่มา เป็นหยังโมคือได้กลับมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้าน เริ่มต้นเลยก็คือเมื่อปีหกสอง โมได้ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ เป็นระยะเวลาสามปี เมื่อครบสัญญาจ้างโมก็เลยตั้งใจว่าจะกลับมาอยู่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่ ซึ่งโมก็ถูกกระแสโจมตีหลายอย่างจากญาติพี่น้องแล้วก็ไทบ้าน ว่าเป็นหยังเรียนจบสูงแล้ว เป็นหยังคือต้องกลับมาอยู่บ้าน ต้องกลับมาเฮ็ดเกษตร ซึ่งโมก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือพ่อกับแม่เพิ่นก็เข้าใจแล้วก็คอยสนับสนุนในสิ่งที่โมอยากเฮ็ด
อ๋อ มันต้องมีแบบ
เป็นกำลังใจให้โมตลอด โมเริ่มต้นจากการจ้างรถแทรกเตอร์มาดันที่ให้ ซึ่งดันที่ให้มันเป็นร่องน้ำอยู่ตรงกลาง ไทบ้านก็พากันแตกตื่นว่าซั้นว่า โอ้ย ผู้ใดเขาเฮ็ดจั่งซั้น เขาบ่พากันเฮ็ดดอก มีแต่คนบ้าเท่านั้นล่ะที่เฮ็ดว่าซั้นเดะ เฮ็ดไปก็เสียเงินถิ้มซื่อซื่อว่าซั้น แต่โมก็บ่ได้ลดความตั้งใจดอก ก็พยายามเฮ็ดทุกอย่างให้ดีที่สุด บ่ว่าผลมันสิออกมาเป็นจั่งใด ก็เฮ็ดให้ดีที่สุด ซึ่งก็จะมีพ่อที่คอยช่วย ช่วยเหลือตลอด ตัดไม้ตัดไหลงานหนักอิหยังซี้ พ่อจะมาช่วยตลอดเลย ซึ่งมันก็เป็นอิหยังที่แบบว่าเฮ็ดให้โมรู้สึกดีมากมากเลยแหละ แล้วจากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้โมก็เริ่มมีรายได้จากการที่โมเฮ็ดเกษตรนี่แหละ เลี้ยงทุกอย่าง เลี้ยงหอย เลี้ยงปู เลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้งฝอย หอยเชอรี่สีทอง เฮ็ดทุกอย่างที่มันจะเป็นเงินให้เราได้ และเมื่อเราเริ่มมีรายได้ กระแสในด้านลบของเราก็เริ่มหายไป ก็เริ่มมีกระแสในด้านบวกเข้ามา มาพูดคุยถามไถ่ว่า เออ เฮ็ดจั่งใด เลี้ยงจั่งใด จั่งใด ก็เลยเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน หลังจากนั้นก็มี ก็เกิดการบอกต่อ แล้วเพิ่นก็เข้ามาอุดหนุนสินค้าทางด้านเกษตรของโม ทุกสิ่งทุกอย่างที่โมเลี้ยง โมก็เลี้ยงกินเลี้ยงขาย เฮ็ดทุกอย่างแต่ละมื้อนี่ให้ดีที่สุด เท่าที่เราสิเฮ็ดไหวแล้วก็เฮ็ดได้ โมมักคำคมหนึ่งที่เพิ่นได้กล่าวไว้ก็คือเรือจะปลอดภัยเมื่ออยู่ที่ท่า เรือจะไร้ค่าเมื่ออยู่ที่ท่าเดิม